แอตแลนติสคืออาณาจักรในตำนานที่ถูกกล่าวถึงในผลงานของเพลโต นักปรัชญาชาวกรีกเมื่อประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อน เช่นเดียวกับทวารกาที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดีย ซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่าเมืองสาบสูญนี้ได้ซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้แม่น้ำโกมติและทะเลอาหรับที่บรรจบกันเสมือนเป็นแอตแลนติสแห่งอินเดีย โดยนักโบราณคดีได้พยายามค้นหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของเมืองแห่งนี้ ซึ่งเริ่มการขุดค้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา และค้นพบเครื่องปั้นดินเผาสำริดที่มีอายุมากกว่า สามพัน ปี และโครงสร้างอาคาร ซากกำแพง ก้อนหินขนาดมหึมา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาคารและเสาที่มีอายุเก่าแก่ สามพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในการวิจัยพบว่าภัยพิบัติได้กลืนกินทั้งเมืองเมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อน โดยตั้งสมมติฐานไว้ สาม แบบ คือ แผ่นดินไหว สึนามิ หรือเกิดจากระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างกระทันหัน